อ่ะครับผมปกติเนาะเราก็จะลับมีดเราก็จะมีเห็นหินลับมีดประมาณนี้ นะครับผมสำหรับท่านผู้ชายอย่างเรานี่มัน มันชอบอยู่แล้วมันเพลินๆนะในสำหรับการลับมีดนะ แต่พอดีก็อย่างว่านะครับ เนาะแม่บ้านหรือว่าอะไรเนี่ยเขาก็จะมองคิดว่าช้ามันจะมัวอารัมภบททำไมนะ <laughs> ก็เลยได้สั่งตัวนี้ไปนะเป็นหินลับมีดเห็นเขารีวิวค่อนข้างดีนะในนะครับ TikTok เยอะแยะนะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับมันมันจะคม คมไหม รับได้จริงไหมง่ายไหมอะไรประมาณนี้นะก็มาได้หลายวันแล้วยังไม่มีเวลานะครับ ก็จะเป็นยังไงเป็นคล้ายๆเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ เห็นไหม ฟึบนะ เราก็ทำยังไงเอ่ยนี่ตั้งไว้ผมเห็นในคลิปนะ ก็ตั้งสันไว้ประมาณนี้นะครับ ตั้งสันมีดไว้แล้วก็กดนะครับลงไปแบบนี้เข้าสามเหลี่ยมเข้าตรงร่องนี้พอดี ก็รูดปั๊บสักสามครั้ง โอ้โหมันดังกึดเหมือนมันกินในเนื้อเหล็กนะ นะ อืมก็ ค่อนข้างคมๆสักๆนะเพราะว่ามันมันไม่ได้เก็บคมนะครับทดสอบ ก็ นะ ก็คมนะครับในระดับหนึ่งเลยแหละ นะ นี่เราจะอ่านว่านหางจระเข้นะ เราไม่ได้ตัดมาใหม่นะเพราะว่าภรรยาผมเขาตัดไว้ทามือทาอะไรเงี้ย นะ ก็ถือว่าคมเลยในระดับหนึ่งเลยนะครับโอ้โห ง่ายต่อการใช้งานมากผมว่านะ นี่ นะครับ นะเห็นไหม ใช้ตัวนี้ รูดสองทีคมกริบ นะเดี๋ยวเราไปทดสอบในการ รูดอย่างอื่นอย่างเช่นเหล็กที่มันไม่มีคมเลยมันจะคมได้จริงไหม เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปอันนี้ก็ถือว่าในราคานี้ผ่านสำหรับการลับมีด